สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับช่วงสกู๊ปพิเศษย้อนรอยตำนานเลสเตอร์ซิตี้กันนะครับ โดยย้อนรอยตำนานเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับตามรอยจิ้งจอกชุดแชมป์ลีกตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกัน โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2015 ถึง 2016 สำหรับหลายๆคนมันยังคงเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาและเป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ก่อนเริ่มฤดูกาลสโมสรจากแถบอีสต์มิดแลนด์มีอัตราต่อรองอยู่ที่ 5,000 ต่อ 1 โดยบริษัทรับพนันถูกกฎหมายสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ทว่าก็ต้องต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และทีมในกลุ่มบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสคว้าแชมป์ ทีมจิ้งจอกสยามทั้งทีมและทีมผู้บริหารกลายเป็นตำนานทันทีที่พวกเขาชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นเหนือหัวของพวกเขา ด้วยเหตุนี้เราจะมาดูกันว่าทีมชุดนี้ทั้งหมดพวกเขาอยู่ที่ไหนกันแล้วในตอนนี้ เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับแคสเปอร์ชไมเคิล นายด่านชาวเดนมาร์กออกจากเดอะฟ็อกในช่วงซัมเมอร์หลังจากใช้เวลาค้าแข้ง 11 ปีกับทีมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมที่เมืองนีสทางตอนใต้ของฝรั่งเศสซึ่งเราพนันได้เลยว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นอย่างมากในรูปแบบของการสร้างมหากาพย์ที่ฝรั่งเศส แบ็คขวาแดนนี่ซิมสัน นักเตะชาวอังกฤษรายนี้อยู่กับเลสเตอร์ต่อไปหลังจากคว้าแชมป์ได้จนถึงปี 2019 จากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพและจากนั้นเขาย้ายไปที่บริสตอลซิตี้แต่หลังจากใช้เวลาเล่นเป็นตัวสำรองเขาก็ได้ยกเลิกสัญญากับทีมและตอนนี้ยังไม่มีต้นสังกัด ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางเวสต์มอร์แกน ตลอดเส้นทางการค้าแข่งกับเลสเตอร์มอร์แกนยังคงอยู่ที่สโมสรจนกระทั่ง retire ในปี 2021 หลังจากพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปี 2016 ปัจจุบันอดีตแข้งจากจาเมการายนี้เป็นสมาชิกหลักในกลุ่มที่ปรึกษาของ Premier League Black Participant และยังศึกษาระดับปริญญาโทด้านผู้อำนวยการด้านกีฬาด้วยเป้าหมายของเขาคือการปรับปรุงโครงสร้างสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้เป็นตัวแทนในห้องคณะกรรมการของสโมสรฟุตบอล กองหลังอีกรายครับโรเบิร์ตฮูด นักเตะชาวเยอรมันเป็นเช่นเดียวกันกับเวสต์มอร์แกนที่กำลังศึกษาระดับปริญญาโทด้านการกำกับดูแลกีฬา แบ็กซ้ายคริสเตียนฟุต ฟุตเป็นนักเตะส่วนหนึ่งของเลสเตอร์ในปี 2016 นักเตะชาวออสเตรียผู้มีความสม่ำเสมอในการเล่นเป็นพิเศษไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลยตลอดทั้งฤดูกาลตอนนี้เขาเล่นให้กับชาร์ลอต FC ที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ในสหรัฐอเมริกาในขณะที่สโมสรลงทำการแข่งขันเป็นฤดูกาลแรกใน MLS ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาริยัดมาเรส เราทุกคนรู้ว่าริยัดมาเรสอยู่ที่ไหนในปัจจุบันดาวเตะชาวแอลจีเรียย้ายจากทีมที่กำลังพัฒนาสู่ความแข็งแกร่งภายใต้การนำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าในตอนนั้นน่าจะรับโอกาสลงสนามมากกว่าที่เขาได้รับในปัจจุบันเล็กน้อยก็ตามที มิดฟิลด์ตัวกลางแดนนี่ดิงวอสเตอร์ ดิงวอสเตอร์ครับเป็นดาวเด่นของทัพจิ้งจอกสยามเคียงข้างเอ็นโกโลกองเต้ในตำแหน่งกองกลางเชลซีดึงเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ 12 เดือนหลังจากคว้าแชมป์ของเลสเตอร์แต่อาชีพการค้าแข้งของเขาได้ตกต่ำลงไปอย่างมากครับและไม่เคยเป็นกำลังหลักที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยเขาถูกยืมตัวไปหลายครั้งก่อนที่จะถูกปล่อยตัวแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ตัวกลางอีกราย เอ็นโกโร กองเต้ เหตุผลหลักเบื้องต้นทั้งหมดไม่น่าแปลกใจเลยที่กองเต้ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อในเกมหลังย้ายออกจากเดอะฟ็อกซ์กับเชลซีเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกในขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสของเขายังสามารถคว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลโลกได้เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลน้อยคนนักที่จะทำได้ ตัวรุกเซตฝั่งซ้ายมาร์ค ออไบตัน ออไบตันถูกใช้ในทุกเกมของเลสเตอร์ในฤดูกาล 2015-2016 ซึ่งมีส่วนอย่างมากต่อความสำเร็จในสนามของพวกเขา เขาเป็นนักเตะที่มีความซื่อสัตย์และเขายังอยู่กับสโมสรมาจนถึงทุกวันนี้ กองหน้าชิจิ โอกาซากิ โอกาซากินักเตะผู้ทำงานอย่างหนักอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งใช้เวลาหลายปีในการเล่นในสเปนหลังจากออกจากจิ้งจอกสยามตอนนี้เขาลงเล่นในลีกเบลเยียมให้กับทีมแซงซีดอง กองหน้าตัวเป้าตำนานของทีมเจมี่ วาร์ดี้ และตอนนี้ครับสำหรับตำนานของเลสเตอร์เองนักเตะชาวอังกฤษซึ่งจะมีอายุครบ 36 ปีในเดือนมกราคมยังคงจงรักภักดีต่อจิ้งจอกสยามแม้ว่าจะมีข่าวคราวว่ามีความสนใจจากสโมสรที่มีชื่อเสียงมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับทุกฤดูกาลวาร์ดี้ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพวกเขาอีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยยิงได้ถึง 15 ประตูในลีก และนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับชุดประวัติศาสตร์ที่มาถึงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ที่ผ่านมานะครับ และนี่ก็เป็นสกู๊ปพิเศษครับเกี่ยวกับการย้อนรอยตำนานทัพจิ้งจอกสยามของพวกเราที่สร้างปรากฏการณ์ครับหรือว่าประวัติศาสตร์การคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกให้กับสโมสรครับและนักเตะของเราเหล่านี้ครับก็มีบางรายที่ยังค้าแข้งอยู่และก็ยังมีอีกหลายรายครับที่ retire ไปแล้วด้วยนะฮะก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ